สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมโตโต้ครับ แล้วก็รายการเจาะดวงล้วงดาว by G Member นั่นเองครับ โอ้โห วันนี้เรียกว่าสาวๆเตรียมกรี๊ดกันกระหึ่มแน่นอนครับ เพราะว่าไม่ได้มาแค่ท่านเดียวครับ เป็น 2 หนุ่มสุดหล่อนะฮะจากบ้าน The Star 9ครับเขาจะเข้ามาพูดคุยในรายการของเราครับ รวมทั้งจะเจาะดวงไปพร้อมกันด้วย มาดูซิว่า ตอนนี้ราศีของหนุ่มๆทั้งสองคนเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มไปในทางไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นไปพบกับช่วงแรกกันเลยดีกว่านะฮะช่วงเจาะดวงครับผม เข้าสู่ช่วงแรกกันเลยดีกว่าครับช่วงล้วงดาวนั่นเองครับเจาะดวงล้วงดาวชื่อรายการของเรานะครับถั่วๆอะไรนะครับแล้วก็สองหนุ่มตอนนี้อยู่กับเราเรียบร้อยแล้วนะครับไปเจอเขากันเลยดีกว่าบูนและก็ดิวจาก The Star 9ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัร
บสวัสดีครัับสวัสดีครับทักทายคุณผู้ชมด้วยเลยนะฮะ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหก็เรียกว่า
สวัสดีครับ
หล่อเป๊ะเหมือนอยู่บนเวทีกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เพิ่งเห็นกันสดๆเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะฮะถามความรู้สึกกันหน่อยดีกว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่เราโอ้โหฝ่าฟันกว่าจะประกวดกว่าจะเข้ามาต่อแถวรอคนเป็นหมื่นเป็นแสนแล้ววันนี้เราได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดิว The Star 9บูรณ์ The Star 9แล้วนี่ความรู้สึกเป็นไงกันบ้างฮะ
ครับ รู้สึกภูมิใจครับกับการที่เราได้ใช้นามสกุล The Star อะไรเงี้ย เพราะว่าผมชอบรายการ The Star มากครับ แล้วไม่เคยคิดเลยนะว่าตัวเองจะได้มามีคนแบบมาเชียร์มามีคนมาให้กำลังใจแบบมากๆขนาดนี้ต้องขอบคุณแฟนคลับมากๆเลยครับ
ชีวิตเปลี่ยนเลยเนาะ
เปลี่ยนเลยครับ
จากแบบว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติธรรมดากินข้าวดูหนังอะไรอย่างเงี้ยแต่วันหนึ่งแบบพอเข้ามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ
ใช่ครับพี่
ทำอะไรก็จะมีคนคอยติดตามเราแล้วนะ
ใช่ครับ
นะของบูนนะฮะ
ครับผมก็รู้สึกภูมิใจเหมือนกันครับก็ดีใจที่ได้มีประสบการณ์ที่ดีครับอยู่บนเวทีที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นรายการที่
ครับ
หลายๆคนใฝ่ฝันที่จะมีโอกาสขึ้นไปได้ร้องเพลงบนนั้นครับแล้วผมก็ได้แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆภูมิใจมากๆแล้วก็จะตั้งใจทำผลงานออกไปให้ดีที่สุดครับ
ครับผมกะพูดจบรายการเลยเดียวของบูน <laughs> เริ่มกับบูนใจเย็นนะฮะแล้วก็บูนนี่เท่าที่คุยกันหลังไมค์เมื่อสักครู่นี้ก็ มาประกวดครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วด้วยใช่ไหมฮะโอ้โหเรียกว่าผ่านการท้อมาแบบสุดๆไปแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับก็มีก็มา3ปีก็เพื่อนประมาณ60กว่าคนได้ครับเพราะว่า
มาเจอกันที่นี่
คือปีละ 20กว่าคนครับ
แล้วของบูนนี่คือมาสมัครที่ตึกเลยแกรมมี่เลยใช่ไหมโอ้โห
<laughs> ใช่ครับ
ผมเห็นภาพแล้วแบบผมยังซูฮกจิตใจของแต่ละคนที่มาสมัครจริงผมจัดรายการเสร็จประมาณตี 3ตี 4ออกไปงี้ นั่งนอนกันอยู่หน้าตึกแบบยุงก็กัดนะอากาศก็อบโอ้โหพี่ๆรอพอก็คอยต้อนแถวแบบให้กันรถเข้ารถออกอีกชีวิตลำบากลำบนจริงครับแต่ว่าเนี่ยความลำบากมันจะเป็นตัววัดนะฮะว่าเราเนี่ยรักในสิ่งที่เราอยากทำจริงหรือเปล่านั่นเองแต่ของดิวนี่โชคดีก็เรียกว่าครั้งเดียวเข้าได้เลย
ครับ
ครับผม
แน่นะฮะทีนี้มาดูคำถามที่คุณผู้ชมเนี่ยนะฮะฝากคำถามมาทาง SMS โอ้โหอย่าบอกว่าเพียบเลย SMS เราแทบแตกนะครับทาง 242863 นั่นเองครับนะฮะเขาถามว่าถ้าทั้งคู่ยังอยู่ต่อนะฮะแล้วก็ในวีคร้องเพลงคู่ทั้งคู่อยากร้องกับศิลปินท่านไหน มากที่สุดเพราะอะไรครับ
ผมอยากร้องกับพี่เอ็มอรรถพลครับเพราะว่าเป็นแนวร็อกเหมือนกันครับ
โอ้ อืม
ก็เลยมันจะ week หน้าก็จะมีเต้นด้วยใช่ไหมครับก็อยากจะเต้นด้วยอยากจะเต้นให้แบบแฟนคลับดู
อืม
ว่าผมก็มีลีลา
อืม
อะไรอย่างนี้เป็นเหมือนกันอะไรอย่างนี้ <laughs> ครับผม
นะฮะเพราะว่าตอนอยู่ในช่วงของการฝึกซ้อมการติวมันก็จะมีคลาสของการเต้นด้วย
<laughs> ครับ ครับผม
ก็เรียกว่าอยากจะใช้ของด้วย
ก็คือว่ายังไม่เคยได้เต้นมาก่อนเลยตั้งแต่ อ่าตั้งแต่ week แรกจนถึง
อืม
week สุดท้ายที่ออกไป
คือเป็นโจทย์ที่ยังไม่ได้ใช้ step เลยว่างั้นเถอะนะฮะเรียกว่าของยังเก็บไว้อยู่
<laughs> ใช่ใช่ครับ ก็เสียดาย
<laughs> นะฮะไม่เป็นไรแล้วของบูนนะฮะ
<laughs> ครับ
ครับผมอยากร้องกับพี่เอะจิรากรครับเพราะว่าเพลงพี่เขาทั้งมีความหมายดีแล้วก็
โอ้โหทำไมฮะ
เป็นดนตรีที่แบบ ฟังแล้วรู้สึกแบบอบอุ่นแล้วก็เท่ไปด้วยกันครับ
อืมนะฮะนี่คือเรื่องของการร้องนั่นเองที่ทั้งคู่อยากร้องด้วยนะครับและทีนี้มาดูเห็นเขาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยถ้าได้เล่นละครเนี่ยนะฮะบูนบอกว่าอยากเล่นบทเป็นตัวร้ายทำไมฮะ
ก็เวลาแบบเพื่อนๆเวลาอยู่ในบ้านนะครับคือเวลาได้เล่นบทร้ายอย่างเงี้ยฮะเช่นมีตอนหนึ่งที่ผมได้เล่นกับตั้มครับ
อืม อ่า
ก็เหมือนครูเอครับก็บอกว่าให้แบบมองหน้าตั้มตั้งแต่หัวถึงเท้าแล้วก็แบบยิ้มหัวเราะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำหน้ากวนๆใส่แล้วก็มีแบบด่าๆอะไรเงี้ยครับซึ่งเพื่อนๆบอกว่าโอ้โหอินมากเลยนะโอ้ทำได้ดีนะอะไรเงี้ยครับก็เขาบอกว่า
อ่า <laughs> เหมือนเกลียดกันมาแต่ชาติปางก่อน
ครับแต่ว่าจริงๆไม่ได้เกลียดครับก็เป็นรักกันดีเป็นพี่น้องครับแต่ว่าก็คือรู้สึกว่าเหมือนเพื่อนๆบอกว่าเหมาะกับอันนี้อะไรเงี้ยครับ
อืมนะฮะก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะไปทางนี้
คิดว่าน่าจะประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ของดิวฮะเห็นของดิวบอกว่าอยากเล่นบทตบจูบโอ้โหอย่างนั้น
<laughs>
ทำไมฮะ
ผมรู้สึกว่า มัน มันเข้ากับ character ผมมั้งครับแบบ
เราชาวร็อกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
bad bad หน่อยครับ
อ๋อ
แล้วก็รู้สึกว่า มันน่าจะง่ายสำหรับเราอย่างเงี้ยมันไม่ต้องแบบว่ามาเป็นพระเอกหล่อๆผมทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับ
อืม อ๋อ เราไปทางแบดเงี้ยนะ
ครับผมแบบว่ามัน จริงๆก็ชอบแบบว่าแนวแบบว่าเป็นตัวร้ายอะไรเงี้ยมันดูเท่กว่าครับ
อืม
ครับ
ชอบเป็นบทร้ายทั้งคู่เลยนะ
ครับผม
แปลกนะ <laughs> ทำไมมาทางนี้แล้วถ้ากลับกันได้เป็นพระเอกแต่เล่นในแนวทางของตัวเองเล่นร้ายๆแบบนี้ถ้าให้เลือกนางเอก
<laughs> แน่นางเอก
เป็นใครก็ได้แบบสักคนในบ้านเรา
ของผมก็ เป็นพี่ใหม่ดาวิกาครับ
โอ้โห
เพิ่งไปดูหนังมาครับ
แสดงว่าแบบว่า
เพิ่งไปดูแบบว่าพี่เขา
ชอบเล็กๆ Big Ass
ใช่ครับ
อันนี้ผมเอามาจากบทที่มาริโอพูดในเรื่อง
<laughs> ครับเขาสวยดีครับดูแล้วรู้สึกว่าชอบ สนุกดีครับ
คือหน้าเขาเก๋อ่ะ
หน้าเขาแบบ
เป็นลูกครึ่งแต่ว่าแต่งให้เป็นคนไทยก็ได้
ใช่ครับ
แต่งให้ออกมาเป็นฝรั่งเลยก็ได้
ครับแต่งกันเป็นผู้ชายก็ได้ไม่ใช่ครับ
เอา
<laughs> พูดเล่น
มา ไปต่อไม่ได้เลยเดียวของบูนนะฮะ
ครับคือผมชื่นชอบผลงานของพี่บีน้ำทิพย์ครับ
ครับ
ผมก็รู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนที่เล่นเล่นได้ดีมากๆแล้วก็ดูติดตามละครมาตลอดครับก็สักวันหนึ่งก็อยากมีโอกาสเล่นครับอะไรอย่างนี้
นะอ่ะอ่อนผู้หลักผู้ใหญ่กันไปนะครับอ่ะนี่ก็เป็นคำถามคร่าวๆนะครับที่คุณผู้ชมฝากมาได้มีอีกเพียบเดี๋ยวหยิบมาถามมาเรื่อยๆแล้วกันแต่ว่าตอนนี้มาเข้าสู่ช่วงล้วงดาวกันดีกว่าต้องถามก่อนเลยว่าสองหนุ่มนี่แต่ละคนราศีอะไรกันบ้างครับ
ผมราศีตุลครับ
ของดิวนี่ตุลของบูน
ผมราศีสิงห์ครับ
ราศีสิงห์นะ
ใช่ครับ
ไข่สีน้ำเงินที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับก็จะเป็นราศีตุลนะฮะแล้วก็ไข่สีเหลืองก็จะเป็นราศีสิงห์ ไข่ตุลดิว
ผมตุลครับ
ตุลของดิวจะไข่สีน้ำเงิน
สีเหลืองไหนครับ
สีเหลืองอันนี้
อ๋อ
ของตุลไข่สีน้ำเงินแล้วก็ของบูน ของดิวเนี่ยของตุลอะไรปะของดิวไข่สีน้ำเงินของบูน
อันนี้ไม่เหลือง ดิวไข่สีน้ำเงินนะครับ
อ๋อ
ดิวไข่สีน้ำเงินหาหมอเหอะ
ครับผม <laughs> สงสัยจะช้ำนะครับ
ไม่ใช่ไข่นี้นะฮะแล้วก็ของบูนไข่สีเหลืองนะฮะผัดกันล้วงคนละอันเลย
ผลัดกันหรือว่า
นะครับของดิวก่อนครับไข่สีน้ำเงินหยิบมาอันหนึ่งคือในเนี้ย เขาจะทายนิสัยของคนแต่ละราศีไว้
เฮ้ยสีน้ำเงิน
นะฮะเอาสีน้ำเงินครับสีน้ำเงินครับอย่าไปล้วงไข่เพื่อนนะฮะ
เดี๋ยว
<laughs>
อันนี้
ไข่ในรังครับ
ไข่ในรังนี้
โอเคครับ
นะฮะแกะแล้วอ่านเลยครับ
ครับ
นี่ใครที่เกิดราศีตุลก็ดูไปพร้อมกับดิวได้เลยนะฮะ อันแรกครับ
ตื่นเต้นไหมครับ
อย่าดูสิ
โอ้
โหย
มาผมอ่านนี่ เอาไปดูคนเดียว ไม่แบ่งคุณผู้ชมเลยหนุ่มราศีตุลเขาบอกว่าเป็นคนชอบความท้าทายครับนี่ต้องถามเพื่อนก่อนเลยเท่าที่เห็นดิวมานี่บุญมีความคิดว่าดิวเขาเป็นคนชอบความท้าทายไหม
เขาเป็นคนจริงๆก็ชอบท้าทายแล้วลุยๆครับเป็นคนแบบพลังเยอะอะไรอย่างนี้
อืม อืม
เวลาแบบเล่นฟิตเนสด้วยกันนี่ก็โอ้โหยกทีนี่คือผมเล่นฟิตเนสกับเขาใช่ไหมฮะ
อ่า
เขายกหนักแค่ไหนผมต้องยกหนักแค่นั้นครับแล้วดูตัวครับ
เป็นบัดดี้กัน
อ๋อ
เขาตัวใหญ่มาก
เหมือนกับแบบต้องบิวเราไปในตัว
ผมก็ ใช่ครับก็ตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่ครับคือเขาแบบลุยจริงๆเป็นคนแบบ
อืม เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรจริง
เราก็เฮ้ยพอแล้ว
พอแล้วจริงๆครับแล้วก็หน้านิ่งๆแบบครูช่วยด้วยไม่ไหวแล้วครับ
นะช่วงลงช่วงล่างนี่ลมออกจนหมดตัวแล้วนะครับเป็นจริงไหมฮะดิวครับเป็นคนชอบความท้าทายจริงไหม
ก็จริง ก็จริงครับเป็นคนที่แบบว่าเหมือน ชอบอะไรที่แบบว่า แบบท้าทายแบบว่าเราคือชอบอะไรแปลกๆแบบว่าทำอะไรแบบคนอื่นไม่ค่อยทำกันอะไรเงี้ย ครับผม
เช่น
อย่างเช่นคือ ผมชอบทำอะไรแบบว่า ผาดโผนอะไรเงี้ยครับแบบอะไรที่เสี่ยงหน่อยครับ คือชอบ
เอาจิ้งจกมาใส่ขวดแล้วตดใส่อะไรเงี้ย
ชอบลุยชอบอะไรเงี้ย ไม่ใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ แล้วผมชอบมากเลย ผมถือว่าเป็นการพัด
ผมเพิ่งได้ยินตอนนี้แหละ
เอาล่ะเอ้ยไม่เล่นกันเหรอไม่มีใครเคยเล่นกันเหรอ
จิ้งจกตายไหมครับจิ้งจกตายเลยไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่ตายไม่ตายแต่ว่าพอเราพรึดใส่เข้าไปอ่ะมันจะหงายท้อง
ผมไม่ตายนะครับ
อ๋อ
มันจะแกล้งตาย
พี่พูดจริงพูดเล่น
จริงๆผมเล่นประจำเลย
พี่ว่างใช่ไหมครับ
ใช่เนี่ยชีวิตผมเป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
สนุกอะไรเล็กน้อยแมงสาบจิ้งจกจิ้งจกผมเล่นหมด
เดี๋ยวผมเล่นด้วยนะพี่ลองดูนะ
เย่ ต้องพยายามกินอะไรที่มันแก๊สเยอะๆในท้องใช่นะชอบความท้าทายอันแรกตรงแล้วนะฮะถูกแล้วของบูนบ้างครับ
ทำเพื่ออะไรครับพี่
ครับ
ลงมาเลยหนึ่งฟองมาเดี๋ยวผมแกะอ่านเลยก็ได้จะไม่เสียเวลานะฮะ
ครับ
ของบูนนี่ก็ราศีสิงห์
สิงห์ครับ
หนุ่มราศีสิงห์เขาบอกว่ามีความมุ่งมั่นมีอุดมการณ์
โอ้ โห
เป็นงั้นไหม
จริงครับ เป็นคนที่มุ่งมั่นมากครับพี่บูล
ยังไงฮะ
มุ่งมั่นมาก
ตัวอย่าง
บางทีก็แบบว่าเขาตั้งใจทำอะไรแบบตั้งใจมากๆเลยแบบว่า แม้แต่วิธีการพูดหรือการร้องเขาแบบ เขาเหมือนเขาคิดไว้แบบเป็นคนที่
เป็น step ของเขาไว้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เป็น step เป็นบล็อกเป็นบล็อกของเขาเลย ครับผมพี่บูลเขาเป็นคนที่วางแผนอนาคตไว้ดีมากถ้ามีแฟนนี่ก็ถือว่าโชคดีมากครับได้พี่บูลไป
คือเจอหน้าครั้งแรกก็นี่ก็คิดไปถึงลูกคิดไปถึงบ้านคิดถึงอะไรแล้ว
คิด แบบว่าใช่ครับ
โอ้ไม่ขนาดนั้นครับ <laughs> อันนั้นไกลไปนะครับ
ครับเขาเป็นคนที่ มีความคิดดีครับ
นะฮะแล้วเป็นอย่างที่เพื่อนบอกไหมบุญ
ครับก็มุ่งมั่นจริงครับเพราะว่าไม่งั้นก็คงไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ครับเพราะว่าผมก็พยายามมานานครับ
ครับ
นะอันนี้ตรงเลยนะเพราะว่าที่บูนบอกเนาะมาสมัครตั้ง3ครั้งแล้วอะกว่าจะได้เนาะเป็นคนทั่วไปก็แบบท้อถอดใจไปแล้ว
ครับ ครับ ใช่
นะมาดูอันต่อมาของดิวกันต่อครับผมหยิบให้เองเลย
โอเคครับ
ราศีตุล
อันนี้เราหยิบหมดเลยอะครับทุก
ไม่หมดไม่หมดนะประมาณนึงครับ
อ๋อ อ๋อครับ
ตามเวลาครับผม หนุ่มราศีตุลเขาบอกว่าเป็นผู้ชำนาญในเรื่องความรักเอาแล้
อ่า
ว
อายะ
ชำนาญในเรื่องความรัก
ครับ
จริงไหม
<laughs> น่าจะจริงมั้งครับไม่รู้เหมือนกันครับก็เวลาคบใครก็คบคนเดียวครับ ผมไม่ค่อยเจ้าชู้เท่าไหร่ครับ ครับชำนาญนี่ คือแบบโรแมนติกอย่างเงี้ยป่ะครับ
นั่นดิ
หรือว่าไงอืม
นั่นน่ะดิ
อ่า
ชำนาญ
ก็น่าจะแบบก็น่าจะจริงครับเพราะว่า
คือแบบว่าเหมือนแบบ
เหมือนผม
ไม่เก้อไม่เขินอ่ะพอเขาเรียกว่าอะไรพอคบกันแล้วก็จะรู้ว่าเราควรจะต้องทำอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
อ๋ อ คือ ครับผม
เคยมีประสบการณ์เหมือนการโลกอ่ะชำนาญ
ผมก็ ผมก็เคยผมก็เป็นคนที่แบบว่า
การโลกอ่ะ
อันนี้คืออะไร <laughs> เสียงนี่คืออะไรอะ
มา
พี่
อ๋อม้า
ครับผมเอฟเฟกต์เขา
อ๋อ
อ๋อครับ
กันแป๊ก
บางทีแปลกงง <laughs> ก็คือ
ครับประมาณไหนฮะความชำนาญของเรา
ผมเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับความรักนิดนึงครับเพราะว่า
อืม
เหมือนเราก็เคยอกหักมาอะไรเงี้ย
อืม
ก็รู้ว่าเราเวลารักใครเนี่ยก็คือจะทุ่มเทมากครับ
อืม
แบบว่า เวลาไปหาเขาเนี่ยต้องมีเซอร์ไพรส์หน่อยแบบว่าเอาของอะไรไปให้ก็เคยมีความรู้สึกอย่างนั้นแบบ
อืม
ความรู้สึกดีๆให้เขาทำให้เขาแบบประทับใจก็เคยทำอยู่ครับ
อืมนะฮะเรียกว่าเป็นคนโรแมนติกกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะชำนาญความรักครับงงกันไปเลยทีเดียวนะฮะอันนี้มาของบูนกันบ้างครับ
ครับผม ครับผม
หนุ่มราศีสิงห์ โอ้โหเรื่องความรักเหมือนกันเลยนะฮะเขาบอกว่าเป็นคนรักใครรักจริงจริงไหม
จริงนะครับ
อืม
แต่ว่าแต่ก่อนอ่ะเคยแบบอาจจะเคยแบบ เหมือนมี ชอบ ตอนเด็กๆอะครับก็แบบมีชอบหลายๆคนอะไรเงี้ยแต่พอ
หลายๆคน ก็ยังเป็นช่วงวัยของการเลือกอยู่
ใช่ครับแต่พอเหมือนแบบโตมาก็เริ่มคิดได้ครับว่า ทำไปเพื่ออะไรใช่ไหมฮะก็แบบ
อืม
เหมือน
อ๋อแบบคุยหลายๆคนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเรานะจริงๆเป็นทางเลือกไงแล้วช่วงเด็กๆมันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าสเปคยังกว้างอยู่
จริงจังมากขึ้น ใช่ครับ ครับแต่ ครับ
เออพอโตมามันก็จะเริ่มแบบ
ก็ยังกว้างอยู่
ใช่ ได้หมดอันนี้เขาเรียกได้หมดนะฮะ
<laughs> ครับ
แบบเนี้ยเพื่อนชอบ เพราะว่าเราจะไม่ขัดกับใคร
ครับ
พอเอ๊ะเพื่อนเราชอบคนนี้เราก็จะฉีกไปอีกแบบหนึ่งได้อะไรอย่างนี้
ครับ
ไม่ตีกันเอง ดีมากครับรักใครรักจริงฮะ
ครับ ครับ
มาต่อที่ ของดิวกันต่อครับ หนุ่มราศีตุลเขาบอกว่าเป็นคนรักสนุกชอบความรื่นเริง
ถูกครับ
ตรงไหม
ตรงครับ
มากเลยไหม
ก็มาค่อนข้างมากครับเพราะว่า
คือตรงไหนทุกข์ตรงไหนเศร้านี่เราไม่มีไม่เห็นดิวอยู่ตรงนั้นแน่นอน
คือสังเกตตอนที่ผมอยู่ในบ้านผมก็จะชอบแบบเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยเฮฮากับเพื่อนๆแบบว่า
entertain อะไรอย่างงี้
entertain แบบว่าสนุกเฮฮาเล่นดนตรีด้วยกัน
เป็นตู้คาราโอเกะดีๆครับ
ครับ
อ๋อ
เล่นได้ทุกเพลงครับ
ก็คือว่าเพลงไหนที่แบบเพื่อน
จริงอ่ะ
ได้
request มา
ได้เพลงไหนมา
อ๋อ
ก็จะเล่นได้อะไรเงี้ยก็แบบว่า
อ่า
ก็จะร้องด้วยกันสนุกด้วยกันอะไรเงี้ยคือผมเล่นได้ทั้งวันครับพี่จริงๆกีตาร์ครับ
อ่า อืม อืม
ก็คือผม
คือเป็นตัว entertain ของเราเลย
ค่อน ใช่ใช่ใช่ค่อนข้างแบบว่าชอบความสนุกครับ
อืมอันนี้จริงไหมบูนนะ
จริงครับคืออยู่ในรถตู้ใช่ไหมฮะคือเขาหลับกันหมดครับ
อืม
เขาก็เล่นกีตาร์ครับ
อ๋อ
เล่นตลอดเวลาอะไรเงี้ยซึ่งแบบ
ไม่นอน
ไม่นอนครับไม่ชอบนอนชอบเล่นอะไรเงี้ย
อืม
ชอบเล่น
ซึ่งแบบก็ยอมรับว่าเก่งจริงๆเพราะว่า
คือถ้ารถตู้เอาฟิตเนสเข้าไปได้เขาก็เล่นด้วยเลยนะ
ใช่ครับ ถ้ามีดัมเบลอยู่ในรถก็เอาครับ
ครับผมนี่คนหรือเครื่องจักรครับเนี่ย แต่ว่าอันนี้คือเป็นคนที่อยู่ในบ้านแล้วอันนี้ตรงเลยเนาะเขาว่าเป็นคนร่าเริงอยู่ใกล้ๆแล้วก็เฮฮาไปทั้งวัน
ครับ
ครับ
ครับอยากร้องเพลงก็ไปหาเขาครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ
โอ้นะจำเลยเดียวครับอีกสักหนึ่งคำถามครับเดี๋ยวช่วงหน้ามีแฟนคลับมารออยู่นานแล้ว
อ่า
นี่นะครับแต่งหน้าแต่งตารอแล้วด้วยอันนี้ของ
นี่
คุณบูนของบูนนะ
ครับ
หนุ่มราศีสิงห์เขาบอกว่าเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองเอาแล้วไงจริงไหม อะไรที่ขัดไม่เอาเลย
จริงๆก็ไม่ใช่นะครับ
อ๋อนี่ไม่ตรงนะ
ผมว่าไม่ใช่เพราะว่า เหมือน ผมว่าผมเป็นคนยอมนะยอมแบบไม่ได้แบบว่าต้องแบบนี้ต้องแบบนี้อะไรเงี้ย
ครับ
คิดว่าแบบเหมือน ถ้าเกิดทางเลือกอื่นที่ดีกว่าผมก็ โอเคอะไม่ได้แบบว่าจำเป็นจะต้องแบบ เป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างนี้อะไรเงี้ยครับ
ถูกบังคับได้
ครับ
ว่างั้นเถอะนะฮะอ่ะอันนี้ไม่แม่นนะครับนี่ไม่ตรงนะฮะ
<laughs> เดี๋ยวผมไม่เก็บให้
ครับผมเราหนักการทำลายข้าวของ
ไข่แตกกันเลยทีเดียวครับ
นะฮะ อ่ะนี่ช่วงแรกผ่านไปเรียบร้อยนะครับก็คุณผู้ชมที่เกิดราศีสิงห์แล้วก็ราศีตุลเนี่ยค่อยๆเช็คดวงไปพร้อมกับบูแล้วก็ดิวกันได้เลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปพักกันสั้นๆอีกแป๊บหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเป็นช่วงที่คุณผู้ชมโชคดีมากๆครับส่งข้อความมานะฮะทาง SMS ของเราครับในหลายๆหมื่นข้อความแล้วเราสุ่มเลือกได้เข้ามาพูดคุยกันกับดิวแล้วก็บูนแบบใกล้ชิดนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะฮะช่วงหน้ากลับมาเลยกันครับช่วงชิดดาวแป๊บเดียวฮะ
โอ้ แม้ว่าเรา จะต่างกันแต่ว่าใจของฉันบอกว่าใช่ เมื่อเวลา ได้ผ่านไป
อยากให้คนพิเศษของคุณเซอร์ไพรส์แบบนี้
ทุกสิ่งก็เปลี่ยนผันเมื่อความสุขของฉัน
ลุ้น Exclusive Gift of Love กับดอกจัน 1234 Music Cupid
กลายเป็น ความสุขของเธอ ความสุขของเธอกลายเป็นความสุขของฉัน
ส่งเพลงนะครับ Anniversary ของพวกเราเพกาวได้นะครับที่ดอกจัน 1234 Music Cupid นะครับส่งเสียงของคุณไปพร้อมกับเสียงเพลงเพราะๆครับผม
และนี่คือเหตุผล ที่เรารักกัน
ใช่แล้วฮะและใครครับที่โชคดีครับก็จะได้ของขวัญครับ Exclusive Gift of Love ครับส่งของขวัญไปยังคนพิเศษของคุณด้วยครับ
ความสุขฉัน เธอให้ใคร